แล้ว
จันเข็มจันเข็ม มาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวชมอากาศร้อนๆอากาศเย็นๆแต่มันร้อนแท้
อันนี้ฟาร์ม
เราจะไปเลาะสวนนะคะอันนี้ปาล์ม <laughs> อันนี้ปาล์มนี่ แถวนี้เขาก็จะเริ่มตัดทยอยตัดกันเยอะแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นรอบเป็นรุ่นเด้อจ้ามันจะแก่พร้อมกัน ตามเกรดนะคะ เกรดอย่างก่อนเราเอา A A อย่างพวก A B อะไรก็บ่จักเด้อจ้าเพื่อนๆนั่นป้า
เออ
เอออันนี้ทำดีไหมยาย
อันนี้เด้อเห็ดแบบคักเลยนะ
อันนี้ตึงเลยไง
อันนี้มังคุดนะคะอันนี้
ตั้งเสาวโยงเลยไง้
โอ เพื่ออันนั้นเลยเนาะกันลมเลย
เพราะว่า
มาตรฐานมาก ป้า
แป๊บเดียวถึง
ออกไปทางนู้นน่ะนะถ้าไปทางนั้นเราจะเห็นเขานะเบ้นนั่นน่ะเห็นเขาแล้วก็จะเห็นอัน
ถนนใหญ่เลยเว้ยนะ
พวกแปลงนั้นแปลงนี้นะ
เข้ามาทางนู้นก็น่าจะง่ายอยู่นะ
เออง่าย
ไกลเติบอยู่
จับไปเขาคิด
นี่นะคะนี่นะคะซอย3แล้วค่ะอันนี้บ่ซอย3นะคะ อันนี้เอิ้นว่าซอย3นะ คลองชันซอย3ซอย3กันนะ ตัวลิสงนะคะ ลิสง นี่นะคะปลูกถั่วปลูกแตงปลูกทุกอย่าง อันนั้นก็ทุเรียนนะคะ นี่นะคะเราเข้ามาซอย3ป่าทุเรียน แต่จักป่าไผ่เด้อจ้าป่าบ้านเพิ่นบ่แม่นบ้านยาย นี่นะคะ นั่นน่ะเขาเก็บทุเรียนแล้วโอ้ดกแต่เพื่อนๆ โอ้ ดกแต่แท้ดกแต่แท้
เพื่อเธอบอท้ายไปท้ายอันสิไกลโพดเถอะ
นี่ดิป้า หน่วยใหญ่ๆอ่ะนะ ป้า ผู้อ๋อยะ
อย่างไร
เฮ้ยพี่ป้านะอาของเขาจะ
งอ
เงาะยะ ซื้อเอาเงาะนี่ค่ะนะ ทุเรียนเราก็ต้องซื้อดอก มากอย่างโอ้มักถั่วนะคะบอกนี่ มักถั่วแปบนั่นหรือเปล่ายาย
อันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะถั่วที่เหมือนถั่วญี่ปุ่นนะ อ๋อ
ก็คืนมานี่ย่างย่องมาได้บ่นี่
มาบ่ได้
เด้อ
นี่นะคะนี่นะคะนี่
แต่มันแอบเลยอ่ะ
มาดูถนนนะคะเพื่อนๆ
ไปอ่ะ
ยายจ๋าพาเลาะนะคะเป็นผู้เฒ่าขาเลาะอีกหนึ่งวันนะคะเรามาเที่ยว จันทบุรีอำเภอจันเขม ว่าบ่ผิดหรอกเนาะงวดนี้ นี่นะคะหนุ่มๆสาวๆมีแต่สาวๆนะคะ
สาวเหลือน้อยก็มีค่ะ
สาวๆสาวๆนะคะทีมสาวๆไม่มีสวเลยนะคะยกเว้นยายจ๋านะคะ นี่ ซอยเธอ ไม่เก็บเกี่ยวเลยจ้าช่องฝนลินยายจ๋ามาพร้อมช่องฝนลินนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ บรรยากาศเขาสิเลี้ยงอย่างอันนี้คือมีอันนี้กุ้งบ่ คือไฮเทคแท้ เนี่ยน่าจะเป็นกุ้งเนาะนะโซเนี่ย
โอ้เล่นนะ
ฮะ บ่แม่นแล้ว <laughs> มั่วแล้วยายนี่นะคะเพื่อนๆบรรยากาศของซอย3นะคะเพื่อนๆ ซอย3นะคะเพื่อนๆยังไม่ถึงเลยนะคะ
เย้
บ่มีบ่เธอคือตาไวแท้นาง
อะไรเราก็เห็น
อ๋อ อันนี้ ทุเรียนด่างๆน่ะนะ
เขาก็ดูต้นอย่างนี้ขนาดมันต้องรักหลายนะ
เอ อไม่กลัวพายุเวลาพายุมามันก็ไล่ได้ อ๋อนี่นะคะเพื่อนๆ อ๋
อายุ
แม่สวยจังตัวนี้
อ
โอ้ยเดี๋ยวรอด
นี่นะคะเพื่อนๆเรามาถึงแล้วนะคะเรามาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาถึงแล้วนะคะ เรามาถึงลงมาเลยแม่ เรามาถึงแล้วนะคะอ้าวประตูหน้าต่างเราเปิดไว้บ่เนาะ นี่นะคะ ฮะ อ้าบ่ เฮ้ยเธอย่างไปซุบสี่ซุบห้าได้บ่ โอ้ ฮะเดี๋ยวหาเสียงเราเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ มาแม่ นี่ มาแล้วเนาะนี่นะคะนี่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นตรงตาแสงไปผ้าไปมีโม่แท้เฮ้ย
ไหนว่าเนาะเธอ
เดี๋ยวพูนมีแต่เงาะ
อ้าวมาเลยว่าอุ้ย
ฮะ
แมลงแมลงอย่างหัน
เพื่อนๆ เออแหละแม่เฮ้ยตาแสง
อันนี้หอนแรง
ฮะ
เออนี่หอนแรง
ฮะเดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะเดี๋ยว
โอ้ทุเรียนหลวงค่ะบอกแบบนี้ค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ แม่นอยู่วะเราคืออ้วนแท้
อ้วนแล้วอ้วนเลย
ป้า มาถึงที่เลยนะคะมาถึงที่ ผู้
เดี๋ยวไปให้หน้า
ไปเก็บมังคุดช่วยพริก
โอ้ไปตาทิ้งบ่
อ๋อ
ว่ามันยังว่ามันยัง
มาเร็วๆมา โอ้หมอ
มา จ้าลูกโชคดีโชคดีเอากินงอกกันก่อน
ว้ายมาก็ได้กินเลยนะคะผอมค่ะผอม
ผอมลงปะเนี่ยผอมลงปะเนี่ย เนอะ
ป้า
นะ
ว่าผอมมาไหนดอกปกติ
โอ้
เนอะ
ถ้าเดี๋ยวอ้วนขึ้นเดี๋ยวเห็นมันเกี่ยวกัน
เอออ้วนอ้วน
เอา ไปไปไป ไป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 อุ้ยเงาะเงาะเงาะ
เดี๋ยวออกแล้วพี่เนี่ย
เงาะเหรอบอ
นี่จะงอก
โอ้ โอ้ย โอ้ยถ่ายรูปไปจันนะ โอ้ย โอ้ย
จะกินละ
เออเอาเลยค่ะเอาเลย พูด นี่ นี่อุ้ยนางไปยืน action ในมุมนั่นเนี่ยนะนั่นนั่นนั่น กินได้เลยกินได้เลยกินได้เลย เอาค่ะ มาเปลี่ยนห้ามาเร็ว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 นะเบ้นกินได้เลยค่ะย่าบอกกินได้เลยนะคะป้าสิกุนออกแล้วโอ้ยฉันจะปีนขึ้นไปแบบนี้บ่ได้บ่ <laughs> โอ้ยซอยเธอถ่ายฉันแน่ รัศมีแคเธอไม่ได้เอาโทรศัพท์มาบ่มาถ่ายฉันดูนาง นี่ <laughs> นี่นะคะเรามาสวนเงาะนะคะ โอ้โห
3 ที
เออ
1 ที
<laughs> นี่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ย่าบอกว่าเสียวออกแล้วปีนี้ว่าซันโอ้ยโพดโพจะปลูกทุเรียน อีหยังมันบ่มีบ่นาง
นี่ละมันต้องอาการที่นะ ผลไม้ ก็คืออากาศแบบนี้นะคะ มันจะเอาหน่อยนะคะ
เอาเธอกระถ่ายอันนี้ให้ซันก็แน่
เดี๋ยวไปนู่นไปหาน้าเดิมไอ้
กดหาแล้วค่ะ
นาง
กดแล้วกดแล้วอะไรกัน
ชื่ออะไรวะ
มาเลย มานะคะมานะคะ มาเที่ยวสวนเงาะนะคะเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อมาเหมาเงาะมาเหมาทุเรียนมาค่ะมาค่ะ มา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 
เออเนี่ย อันไหน
มารอบนั้นน่ะ
ไหนลูกสาว
เนี่ยน้องอาฟอนสวัสดี
ดีแล้ว
โอ้โหฮะ
คนไหน
เออ
อันนั้นคนนั้นเหรอ
ค่ะนั่นแหละ
งาม
นี่นะคะงามงามงามโอ้ งามไปหมดใช่ไหมคะงามจักไปใส่เบิด
งามจริงๆนี่แหละไม่ไปหมดหรอก
อ่า
ฮะ
ไปค่ะ
ลูกสาวป้าจ๋าเนี่ยเหมือนไอ้พลอยไหม พลอยก็ไปเก็บมาคืนปวดท้องอยู่
ไปไหนคะ
ไปเก็บมังคุดเดี๋ยวพาเดี๋ยวให้หนูลิงพาไปนู่นเดี๋ยวไปเอามังคุดกิน
โอ้ นางก็เธอ มักทุเรียนพี่แล้วเธอให้มันหลุดสิหัว บ่พี่โอ้ นี่หักแล้วแม่หักแล้วแม่เธอหักสิหักสิเธอหักสิเธอนี่นะคะเดี๋ยวถ้าหัก เดี๋ยวจะเพิ่งดูเอา เอามา แม่นอลังการงานสร้าง มา โอ้โหโอ้โห จันแสงเธอมาเป็นตากล้องให้ฉันแป๊บหนึ่ง
ไม่ใช่ว่าป้าจ๋าถ้าป้าจ๋าลงอ่ะป้าจ๋าจะพูดเร็ว
มาฟังบ่รู้เรื่องมันว่าเอ้ยมาค่ะมาเหมามาค่ะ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  มาค่ะเอาซื้อไปเข่งนี่ทองเข่งเตยมาเงาะฮะ นะคะนะคะอ๋อ
เนี่ยให้ไปกินน่ะ
บอ โอ้
แก่แล้วนะ
โอ้ขอบคุณค่ะโอ้ เนี่ยบอกว่าโอ้ยมาอย่าจะไปบอกโอ้ย โอ้ ป้า สุดยอดมาก ยายเงาะอยู่นี่เด็ดละแม่ เด็ดละแม่มาเงาะบ่เด็ดมาเงาะบ่ได้มาเด็ดมาเงาะมืออันไหนซื้อเอามาเงาะมือให้เฮียนะ
ป้าจ๋าก็จะดูตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะ เห็นเงาะ
เออ
แทบจะไม่ได้ชิมเลยค่ะ ดีใจแฮงมาเด้อมาเก็บเงาะกับป้าจ๋าที่สวนย่าเนาะค่ะ จันเขมซอย3
เดี๋ยวเก็บละแม่ เนี่ย
นี่เบิ่งยาเก็บนี่ยากระดึงเอารถแล้ว
นี่เอาตัวมันแดงๆซอยหญ้า
แดงลูกนี่น่ะนี่น่ะ
ซอยหญ้ายกนี่แม่นั่นน่ะ
ตัวสูงเนี่ย
ป้าจันแสงมาบ่ถึงยกละแม่ยังละแม่ ฉันละตื่นเต้นดีใจ นะคะ เจ้าของสวนเสื้อสีฟ้าก็โสดนะคะโสดสนิมนะคะ โสดมากนะคะนี่
สดต้นเผลอนะมันเนาะ
สดตอนเผือสดตอนเผือที่นี่ที่ไหนคะที่นี่ที่ไหนคะเท่าแก่
จันเข็ม
จันเข็มนะคะ
ซอย
ซอย3
3
จันเข็มซอย 3นะคะ
หมู่บ้านจันเข็ม
จันเข็มซอย3 จริงๆค่ะป้าจ๋าบ่ได้แอบอ้างเด้อทุเรียนแก่จัดถึงได้ตัดใช่ไหมคะ
อำเภอคิชกูฏจังหวัดจันทร์ ครับลงได้
รอบก่อนนะเพื่อนว่าโอ้ยยายจ๋ายายจ๋ามีโมมีเมฆขี้ตัวโอ้ยบ่ได้ขี้ตัวเด้อเพิ่นบ่พร้อมที่สิตัดเนาะ เอาแม่เอา
เนี่ยไม่ใช่ถามที่ผมเนี่ยตัดอย่างเงี้ยเขาเอาไปขายอย่างเดียวเขาไปขายส่งเข้าโรงอย่างเดียว
โอ้แต่ของเราเอาแบบเอาแป้งดี
แป้งดีน้ำหนักดีไงขายแล้วได้ราคาไง
อ๋อ ลุงลิงอันนี้ได้เหรอบ่อันนี้ฮะ นี่ ป้า มาเลยแม่ ยายเธอไปไหน <laughs> ซอยเธอต้องเก็บเกี่ยว นี่นะคะนี่นะคะนี่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะนี่นะคะ มาถึงสวนเลยนะคะเพื่อนๆมาถึงสวนเลยนะคะ ป้าจ๋ากับบจักราคาอย่างทั้งสิ้นนะคะแต่ว่าสิเอานะเพื่อนๆสิเอา นะ ว้า เออว่าคือ เดี๋ยวเดี๋ยวนางเดี๋ยว ฉันจะส่งคลิปไปเฮียไปฉันเมืองเฮียไปอยากเฮียอยากมาใจสิขาดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเธอเดี๋ยวนะเดี๋ยวเฮ้ยฟินบ่นาง ฟินไหม
ฟินเจ้า
ฟิน <laughs> มาที่ไหนจ้าฟินเจ้า พ่อบ้านใจกล้าฝากด้วยนะคะ
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ถ้าเกิดใครอยากมาเหมาทุเรียนได้นะคะ
วาย
เอา
ได้หมดแล้วครับ
เออ เธอจะจองไว้บอกเอาไว้ขายเนาะบ้าเอ้ย นี่นะคะ นี่นะคะโอ้ยมันฟินมาก มันมีความสุขแต่ โอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเราจะไปเลาะ อีหยังก็อีกเทื่อนึง เลาะสวนมังคุดอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลาะสวนมังคุดกันนะคะนาเบนกินแล้วแม่มันเป็นอะไร ชิมทำแม่ โอ้ย เออ เออ ยาย ยาย รัศมี เก็บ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 รัศมีพี่ งามไปแท้ เฮ้ย นี่นะคะเพื่อนๆคลิปนี้ขอสัก100วิวก็พอนะคะ คลิปนี้สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ บรรยากาศแล้วก็สวนทุเรียนต่อไป เห็นย่าแกบอกว่า นี่ นี่ มาดูลิงที่จันเขมนะคะ ซอย3นี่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 นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นะคะนี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศบรรยากาศนะคะ บรรยากาศบรรยากาศ แทบจะไม่นั่นเลยนะคะ มันฟินมากโอ้ยสองหน่วยนะคืองามแท้ ผู้เดผู้ต้นเตี้ยผู้ทั้งผู้ นี่ นี่นะคะ โอ้ยนาเบนหาซิมแล้วบ่ซิม
แต่โควิดมาไม่ได้มาเลย
บ่ได้มาเลยค่ะบ่ได้มาเลย
ปีแรกๆก็ยังไม่มี
ตื่นเต้นดีใจกินมันก็ได้จักหน่อยก่อนนะ
กินได้โอ้โห
ตื่นเต้นดีใจมากๆเลยนะคะเพื่อนๆดู ตื่นเต้นดีใจมากๆนะคะ ฟินมากค่ะ ฟินมากมาเด้อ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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ นี่นะคะ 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 เอาพี่ซอยบะ นี่นะคะเพื่อนๆบู๊ นี่นะคะ โอ้จะเอาออกเหรอคะ โอ้จงไว้กินแน่ ย่าบอกว่าจะเอาเงาะออกเสียดาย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 เขาไม่ทอดเมื่อไปเอาเมื่อเอา นี่ค่ะนี่ค่ะ ส่งมาให้เขากินก่อน นี่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะนี่นะคะสวยงามคักเบาะลานี่จะจ๋าจะเอาเมือเบิดนี่นะคะ จะเมือหมดนี่นะคะจะจ๋าจะเมือหมดนี่นะคะนี่นี่ นี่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  ไปฝากเฮียจะแสงบอกย่องขึ้นเลยแม่ บอกนี้นะคะ เออ เออ เออได้แล้วนี่นะคะ นี่นะคะนี่
อยากได้พวงต้องเอาตังค์มาซื้อนะอำเภอพวงอ่ะ
<laughs> นี่นะคะ
ก็ข่อยอยากนอน3 คืนหมดเด้อข่อยทำเมามัน
โอ้ยเพื่อนเพื่อน
หามือมีดด้วย
เพื่อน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 
ว่ามันกินได้แน่นอนเงาะเออเนี่ยได้เลย
ผัด นี่ โอ้
เดี๋ยวมาโบดา
<laughs>